ชาวเน็ตขุดประวัติพิยดา บอสใหญ่ร้านหลอกขายมือถือเด็ก 14 เจอปปง.ประกาศยึดทรัพย์ ชาวเน็ตแฉประวัติพิยดา บอสใหญ่ร้านไอจีหลอกขายมือถือเด็ก 14 เครียดจนเส้นเลือดในสมองแตกตาย ล่าสุด ปปง.มีคำสั่งยึดทรัพย์แต่ยังจับตัวมาลงโทษไม่ได้ จากกรณีที่พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือ ตำรวจไซเบอร์แถลงผลการจับกุมนางสาวนฤมลอายุ 18 ปี และนางสาวสายน้ำผึ้งอายุ 19 ปี ผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับการหลอกขายโทรศัพท์มือถือให้กับน้องก้องอายุ 14 ปีนักเรียนชั้นม.2 โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่จนทำให้น้องเกิดความเครียดจนเส้นเลือดในสมองแตก และเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยผู้ต้องหาทั้งสองอ้างว่ารับจ้างเปิดบัญชีให้กับนางสาวพิยดา เปิดร้านค้าออนไลน์ผ่านอินสตาแกรมซึ่งมีผู้ติดตาม 60,000 คน มีพฤติกรรมชอบใช้ของแบรนด์เนมใช้ชีวิตหรูหรา ซึ่งเงินส่วนใหญ่ที่ได้มาก็มาจากการฉ้อโกงผู้อื่น ทั้งยังเคยต้องคดีความผิดในลักษณะเดียวกัน ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งออกมาเปิดเผยว่า นางสาวพิยดาตัวจริงณปัจจุบันผู้ต้องหาคดีฉ้อโกง มีผู้เสียหายกว่า 500 คนมีเอสครอบครัวน้องก้องเด็ก 14 ที่เครียดจนเส้นเลือดสมองแตก ที่ต้องสูญเสียน้องไปอย่างไม่มีวันกลับชีวิตดีๆบนความตายของผู้อื่นโกงมาเกิน 5 ปีผู้เสียหายเกิน 500 คนมีเงินหมุน 35 ล้าน นางมีหลายแอคหลายเพจนางจ้างคนเปิดบัญชีไปทั่วเวลาเสิร์ชชื่อคนโกงจึงไม่ขึ้น เพราะเป็นบัญชีธนาคารคนอื่นที่นางจ้าง แต่สุดท้ายเส้นทางการเงินจะไปรวมอยู่ที่นางส่วนเด็ก 18 เมื่อวานที่โดนจับแค่คนรับเปิดบัญชี ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายดังกล่าวยังระบุอีกว่าตัวการพิยดาทองคำพันธ์โกงมาตั้งแต่อายุ 16 ตำรวจเคยจับได้ว่าหนึ่งในบัญชีที่ใช้โกง คือบัญชีแม่ที่ตายไปแล้วใช้เบอร์และบัญชีแม่ของตัวเองมาโกง และระบุว่านางสาวพิยดาใช้วิธีจ้างเปิดบัญชีธนาคารโดยให้ค่าจ้างหัวละ 8,000 บาทอีกด้วย ด้านเฟซบุ๊กแฟนเพจดราม่าแอดดิกเผยแพร่ประกาศพนักงานเจ้าหน้าที่สำนักงานปปง.เรื่องให้ผู้เสียหายยื่นคำร้องขอคุ้มครองสิทธิจากการกระทำความผิดมูลฐาน โดยระบุว่า ปปง.มีคำสั่งยึดทรัพย์พิยดาหรือตัวการใหญ่คดีหลอกขายมือถือที่เหยื่อเสียชีวิตไปแล้ว โดยมีราชกิจจานุเบกษาประกาศวันที่ 20 กันยายน 2564 ให้อายัดทรัพย์และให้ผู้เสียหายยื่นเอกสารคุ้มครอง เองสิทธิ์ได้ TPS World Wide Web AMLO O TH Index PHP N News Detail 12042 ใครเป็นเหยื่อไปกรอกเอกสารกันได้ ส่วนเจ้าตัวตอนนี้ยังจับไม่ได้ รอตำรวจแปะหมายจับอยู่ สลดเด็กม.2 เครียดโดนโกงหลังซื้อมือถือเรียนออนไลน์เส้นเลือดใน